สวัสดีครับวันนี้ผม
เมษายน อย่างที่บอกเลยฮะคือเจ้าซาร่าอายุ4 ปีครับ
ตัวละครผมอะ
ไปกัดคุณย่าอายุ 71 ปี
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะ
ซึ่งคุณย่าเนี่ยกำลังกวาดบ้านแล้วไปจับชามข้าวทานข้าว
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวกันนะครับ
ซาร่าพอแทงเนี่ย
ผมชื่อ Ratio นะครับ
จะแย่งของลูกไปเขาก็เลยตะโกน
คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ผมทำลงใน
กัด
YouTube ผมก็
เลย
ชื่อจริงชื่อเด็กชาย ลักษณะบุญชุบอายุ12นะครับ
ยังไม่ได้มา
ตอนนี้ผมอยู่ในแมป
แต่หมาก็เลยไป
ภัยพิบัตินะครับ
เป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเลยว่า
ผมก็จะทำช่องเกี่ยวกับ
ก็มีการ
Roblox นะครับ
แปลกับหมา
แล้วก็
แล้วก็ว่าไป
ผมจะทำช่องเกี่ยวกับแมปภัยพิบัติแล้วก็
อย่าง ซาร่า
แมป
ไหน คือซาร่าหายไป
คาที่ชิปไทคูนนะครับ
หายไปแล้ว
เดี๋ยวตาย
นะฮะทางโรงพยาบาลเนี่ยได้บอกว่า ซาร่าเนี่ย หายไป2 วันแล้ว
ตัวละครผมมันไม่ขยับปากนะครับเพราะว่ามันบั๊ก
และได้มีการพูดแล้วก็บอกว่า ซาร่าด้วยว่าทำไมถึงต้องซาร่า
แล้วก็ผมก็จะท
หาซาร่าไปจนกระทั่งทางกลุ่มทางฝั่งเจ้าของหมาเนี่ยโดนทัวร์ลงอย่างหนัก
ำช่องเกี่ยวกับ
นะฮะตัวเขาเอง
ชีวิตประจำวันด้วยนะครับแต่ผมจะทำไม่ที
ตั้ง เป็นอย่าง นะฮะ จากการพูดคุยกับทางคุณเอเจ้าของสุนัขคุณเอบอกแบบนี้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมาซาร่าตัวนี้คุณพ่อของเขาเนี่ยแหละครับเป็นคนที่ไปรับมา
ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
เลี้ยงเอาไว้ที่บ้านตั้งแต่ซาร่าเนี่ยมันยังเล็กๆเลยซาร่าเนี่ยเป็นสุนัขพันธุ์ไทยหลัง